เดินทางจากกรุงเทพสู่เขาพญาเดินธง ในระยะทาง 160 กิโลเมตร โดยเจ้ามอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้ ดูดน้ำมันไปเกือบ 4 ลิตร คิดเป็นเงินราว 225 บาท ความตั้งใจมาสถานที่แห่งนี้ เพื่อมากางเต็นท์นอนค้างคืน แต่เหมือนว่าเราแค่มาชมวิว และชมสะพานผุดกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ที่ถูกสร้างมาแล้ว 30 กว่าปี และแล้วเราก็เปลี่ยนใจหาลานกางเต็นท์ใหม่ ที่พักแรมสำหรับคืนนี้ งานนี้คงต้องพึ่ง GPS แล้วล่ะ ด้วย search คำว่า ลานกางเต็นท์ใกล้ฉัน เหตุผลที่เลือกไปกางเต็นท์สถานที่อื่นเหรอ <laughs> ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของใครหลายคนหรอกนะ สำหรับเราแล้วถือเป็นปัญหาใหญ่พอสมควร ด้วยกันที่ห่วงเต็นท์มากๆ เพราะบนพื้นผิวสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยหินชิ้นเล็กๆ เกรงว่าเวลาเรานอนทับช่วงล่างเต็นท์นานๆ มีโอกาสจะเป็นรูได้ และยิ่งถ้าเจอฝนตกหนักแล้วล่ะก็ มีหวังน้ำซึมเข้าเต็นท์แน่นอนค่ะ แต่แล้วฝนก็มาเยือน ส่วนเราอาศัยปั๊มน้ำมันในการต้อนรับฝน สำหรับคืนนี้แล้วคงไม่อยากลำบากตัวเองไปมากนัก ตกเป็นเหยื่อห้องเช่าแล้วล่ะ 450 บาท ตัวเบาเลยค่ะ เช้าวันใหม่ ตื่นมาพร้อมกับแสงแดดจางๆ กับอากาศจะว่าร้อนก็ไม่เชิง ไม่รอช้ารีบจัดของและเดินทางต่อดีกว่า แล้วหน้าฝนนี้เที่ยวไหนกันบ้างนะ สำหรับเราแล้ว คงหนีไม่พ้นภูทับเบิก ไปล่าหมอกฝนเหมือนคนอื่นเขาบ้างดีกว่า เดินทางอีก1 ชั่วโมงก็ถึงจุดหมายแล้วสินะ แต่ในระหว่างนี้ง่วงจอดพักค่ะ ทางไม่ได้คดเคี้ยวเหมือนภาคเหนือ เวลาขับรถทางตรงตลอดทางคือง่วงสุดๆเลยแหละ ถึงจะยังไงก็เหอะนะ ต้องขอบคุณผู้ใจบุญที่สร้างศาลาไว้ ให้ผู้คนอาศัยหลบฝน หลบแดดกัน คิดว่าคนต่างชาติส่วนใหญ่ประทับใจเมืองไทย ก็เพราะคนไทยมีอะไรก็เอื้อเฟื้อกันเสมอ และมีจิตใจที่ดี แต่แล้วเราก็เปลี่ยนใจมากางเต็นท์นอนที่ทุ่งแสลงหลวง เห็นว่าช่วงนี้ฝนตกลมแรง เลยไม่ขอไปสู้รบกับลมบนเขาภูทับเบิกแล้วล่ะ <laughs> สู้เอาแรงหลบลมที่ทุ่งแสลงหลวง พร้อมชมวิวทุ่งหญ้าสะวันนาที่เดียวแห่งเมืองไทย จะว่าไปเราเองก็คิดถึงรมควันจากกองไฟนะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือประกอบอาหารจากฟืนเนี่ย รสชาตินั้นจะแตกต่างจากที่เราใช้แก๊สมากๆ โดยส่วนตัวแล้วชอบรสชาติแบบประกอบอาหารด้วยฟืนนะ รู้สึกดีทุกครั้งวินาทีที่อาหารคำแรกเข้าปากแล้วร้องว้าว แต่ในบางทีก็แอบคิดนะว่า คนเรามักจะโหยหาในสิ่งที่ขาดหาย หากทานอาหารปรุงสุกด้วยฟืนเป็นประจำ มีโอกาสไหมที่จะคิดถึงอาหารปรุงสุกด้วยแก๊ส และความสะดวกสบายมากกว่าการใช้ฟืนสำหรับกับข้าวคืนนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายหรอกนะ ก็แค่ปลากระป๋องผัดผักบุ้ง และต้มจืดฟักใส่ไก่ แต่ที่พิเศษคือบรรยากาศที่ธรรมชาติมอบให้นั่นล่ะ อากาศที่นี่เย็นสบายตลอดวัน รู้สึกสดชื่นทุกครั้ง เวลาสูดอากาศเข้า อวัยวะขึ้นชื่อว่าปอด เป็นอากาศที่ไม่มีสิ่งเจือปนของแก๊ส มลพิษ ไร้สี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสสัมผัสใดๆทั้งสิ้น นี่สินะถึงเรียกว่าธรรมชาติ ต้มจืดฟัก ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรมากมายก็แค่เกลือ จะว่าไปรสชาติกลมกล่อมกว่าที่คิดไว้เยอะ ได้รสหอม หวานจากฟักเขียวเต็มๆ ตามด้วยขึ้นฉ่ายและเนื้อไก่
นี่นี่นี่น่ารัก น่ารัก ไม่กลัว